โอเคครับเรามาเก็บ EVOCREO นะครับผม โอ้เมื่อกี้เพิ่งกดออกไปสบายเลย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพัดลมเข้า โอเค มาละ ก็คลิปไปแล้วก็คลิปเสียนะครับผม เสียเลยอะ พาเดินมาถึงที่จับเทพละ ดับเฉยเลย เครื่องเป็นอะไรไม่รู้ จะพังแล้ว ก็ค้างไว้อยู่ตรงที่สู้กับเทพอยู่นะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมอะ เซฟไปก่อน อืม มา ท่านี้ไป อืม อืม อ่ะ โอเค อืม มันติดแบดดี้เบิร์นว่ะ ไม่อยากมันติดพิษเลย ไม่ติดครับผม คือท่าอะไรทัดพื้นอย่างเดียวใช่ไหม ไม่เป็นไร เราเซฟไปแล้วครับผม แล้วก็ออกไป ผมมา ผมขอไปซื้อลิงก์อันหนึ่งก่อน เกมอะไรอีก โอ้ย
ได้ไหม อร่อย โอเค ทูน่าโชคดีบอย ซดแกงเขียวหวานเหรอ นี่ดูพี่ ระวังปากนะ ขอให้เป็นเบาหวาน โอ้ยน่ากิน
อืม
โอ้ ของเดียวของเดียว แกงอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมไปซื้อลิงก์ก่อน แล้วกลับมาครับผม โอเค มาละ ผมซื้อลิงก์มาเยอะมากครับผม อ่ะผมลืมผมลืมแล้วทำไมผมจับไม่ได้ไม่ได้เยอะ ผมลืมเปลี่ยน ability ของตัวละคร ไม่ใช่ ability ไปเลย นี่การจับ เราเดินทางสายกลางดีกว่าครับผม มาทางสายกลางครับ อืม มา โอเค เริ่มการในการจับนะครับ อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 เดี๋ยวเราขอเซฟไว้ก่อนนะครับ เซฟไว้ก่อน โอเค มา โอเค ขอจับได้ที่เธอครับผม ขอร้องเลย
อยากสอบสงกรานต์ใช่ไหม
อืม โอเค เสร็จทีนี้ไป อืม
คุณไม่ได้เล่นเกมเหรอ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย
กล้าสู้กับเราเหรอ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะนาย
ห้ามใช้ห้ามใช้อันเหมือนพวกยางผมว่าเขาน่าจะลงสายยางนะ ก็ไปไหนทำอะไร
โอเค เราใช้นี่เลยครับ pouring ชึบ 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 โอเคได้ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ โอ้โห จับได้เลยครับผม เป็นไงล่ะ เป็นไงครับผม ทีเดียวได้เลยครับ โอ้โห ดีใจมากเลยครับผม โอ้โห ผมจะจับไม่ได้แล้ว เอาตัดภาพไปเลยครับผม อือหือ เออ แป๊บนึงขอตัดภาพก่อน ขอทำอะไรก่อนสักแป๊บ ขอไปเอาของก่อนนะครับ